สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูมาแนวในกระต่าย เป็นตัวกระต่ายอย่างที่เราปั้นในชั่วโมงที่แล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาร้องเพลง แล้วก็ทำท่าทาง วันนี้เราจะไม่มีทั้งปั้นแล้วก็ไม่มีวาดนะคะ คุณครูมาบูรณาการร่วมกับวิชาดนตรีและนาฏศิลป์ นักเรียนจำเพลงกระต่าย คราวที่แล้วได้ไหมคะ คุณครูเอาเพลงเดิมมาให้เราทบทวนกันอีกที สนุกดีค่ะ เริ่มต้นเราจะต้องไปฝึกร้องเพลงกันก่อน เอาละค่ะ เราไปทบทวนการร้องเพลงเหมือนกับคราวที่แล้วนะคะ เราไปฝึกอ่านกันก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปร้องเพลงให้ไพเราะนะคะ เรามาช่วยกันอ่านให้คล่องก่อนนะคะ อ่านตามครูทีละประโยคนะคะ เพลง ฉันเป็นกระต่าย ฉันเป็นกระต่าย ตัวน้อย หางเดียว สองหูยาวสั่น กระดุกกระดิก กระดุกกระดิก กระโดดสี่ขา เต้นกระดุกกระดุกกระดิก เพื่อนรักของฉันนั้นคือ เธอนั่นเอง
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ จำเนื้อเพลงได้แล้วใช่ไหมคะ เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ ต่อไปคุณครูจะให้พวกเราไปฝึกร้องเพลงง่ายๆ กับคุณครูนุ้ยกับคุณครูน้อยก่อนนะคะ ก็คือเริ่มต้นรอบแรกเนี่ยเรายังไม่ต้องเต้น เรามาฝึกร้องแล้วก็ปรบมือให้เข้ากับจังหวะก่อนนะคะ จนคล่องแล้วเราค่อยไปฝึกท่าทางกันค่ะ ไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ
พร้อมแล้วเราจะเต้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ฉันเป็นกระต่ายตัวน้อยหางยาวสองหูยาวสั่นกระดุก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 กระโดดสี่ขาเต้นกระดุกกระดุกกระดุกเพื่อนรักของฉันนั้นคือเธอนั่นเอง ฉันเป็นกระต่ายตัวน้อยหางยาวสองหูยาวสั่นกระดุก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 กระโดดสี่ขาเต้นกระดุกกระดุกกระดุกเพื่อนรักของฉันนั้นคือเธอนั่นเอง ฉันเป็นกระต่ายตัวน้อยหางยาวสองหูยาวสั่นกระดิกกระดิกกระดุกกระดิกกระปูสีขาวเต้นกระดุกกระดุกกระดิก เพื่อนรักของฉันนั้นคือเธอนั่นเอง ฉันเป็นกระต่ายตัวน้อยหางยาวสองหูยาวสั่นกระดิกกระดิกกระดุกกระดิก กระปูสีขาวเต้นกระดุกกระดุกกระดิก เพื่อนรักของฉันนั้นคือเธอนั่นเอง
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสนุกดีไหมคะค่ะ ถ้าเรามีท่าทางที่เราจินตนาการสร้างสรรค์เองแล้วเราก็ใส่ท่าทางของเราไปได้เลยนะคะไม่จำเป็นจะต้องเหมือนใครแต่ที่สำคัญจะต้องเป็นท่าทางที่สอดคล้องกับเนื้อเพลงด้วยนะคะ สำหรับภาระงานของวันนี้ก็คือให้พวกเราฝึกร้องแล้วก็ฝึกเต้นแล้วก็อัดคลิปวิดีโอส่งคุณครูนะคะคุณครูไม่บังคับว่าจะต้องส่งวันนี้วันไหนก็ได้นะคะแต่ก็อย่าให้นานเกินนะคะอย่างเช่นคุณครูจะยกตัวอย่างคลิปของคุณครูคุณครูก็ฝึกเต้นแล้วก็มีท่าทางของคุณครูด้วยนะคะไปดูกันเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เพลงสนุกเพราะไหมคะ เอาละค่ะ เมื่อเราร้องเพลงได้แล้ว เราก็จะมาเต้นด้วยกันด้วยท่าทางง่ายๆ เรามาช่วยกันคิดท่าทางไปด้วยกันเลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ คุณครูเต้นเก่งไหมคะ เอาละค่ะ คลิปหน้าเจอกันนะคะ บ๊ายบาย